นะหายแล้วเรียนรู้เข้าใจสะสมบิตคอยน์เพราะอาจารย์ตามขอบคุณครับผม คิดว่า Elon นะฮะจะใช้จะเขียนกฎในการใช้ Doge ในการใช้ปุ่ม edit บน Twitter ไหมเขียนกฎในการใช้ Doge ในการใช้ปุ่ม edit บน Twitter อ๋อให้ใช้ Doge เพื่อ edit ข้อความเหรอ ก็น่าสนใจนะ <laughs> ก็น่าสนใจนะฮะจริง ๆ มีการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบเฮ้ยเราโพสต์ข้อความอันนึงเนี่ยเก็บสักแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งซาโตชิดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะแต่หลายคนก็ยังเอาโพสต์อยู่เพราะว่า มันจะไม่มีใครทวีตเอาคือคือการที่เราจะทำให้ระบบ Messenger เนี่ยจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายในการ ส่ง message เนี่ย มันเป็นเรื่องน่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะกันสแปมได้ แต่มันจะกันผู้ใช้งานธรรมดาไปได้ด้วยนะจริง ๆ ถ้าถ้าแก้ปัญหาตรงนั้นง่าย ๆ เนี่ย ผมมองในลักษณะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราใช้โมเดลแบบที่ Adam Back ทำก็ได้นะ คือมันไม่ได้เสียหายอะไร คือใช้ proof of work นะฮะในการในการทำ anti spam แต่ proof of work อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น proof of work ที่ที่มีค่ามาก คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ proof of work อย่าง Bitcoin หรือ proof of work อย่างอย่าง Dogecoin เราสามารถใช้ proof of work ที่เป็น reusable proof of work ตรงๆ เลยก็ได้ ด้วยการอะไรด้วยการที่ทุกครั้งที่เราจะทวีตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อเอาทวีตของเรามา hash รวมกับ nonce นะฮะเพื่อให้ได้ค่า hash ที่เข้าเป้าสักอันหนึ่ง ซึ่งคอมพิวเตอร์อาจจะใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีในการสร้าง hash ตัวนั้น เราก็โพสต์ไปโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์อะไร ค่าไฟก็ไม่ได้ใช้มากกว่าการทวีตอะไรมากมาย แต่ถ้าคุณเป็นบอทแล้วคุณจะสแปมแล้วคุณจะส่งข้อความเป็นล้านๆ คุณอาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาในการสร้าง hash ที่มากขึ้นนะฮะใช้เวลาและใช้กำลังไฟฟ้าในการสร้าง hash มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ต้นทุนของคนสแปมเมอร์ของคนที่เป็นสแปมเมอร์สแปมบอทที่ต้องส่งข้อความเป็นล้านๆข้อความเนี่ยมันทำยากแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร หรือเราจะใช้ระบบนี้แล้วอัปเกรดอีกนิดนึง คือมีอัลกอริทึมในการ throttling ก็ได้ก็คือว่าถ้าคุณส่งข้อความวันละไม่เกินกี่ทวีตอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะก็ proof work คุณก็จะมี target อยู่ target หนึ่งซึ่งแทบจะไม่ต้องใช้ค่าไฟเลยเลย สามารถทำได้สบายๆ แต่ถ้าคุณเริ่มส่งเยอะ นะฮะ target ก็อาจจะทำให้มันลดลงก็คือ target ยากขึ้น target ยากขึ้นมี difficulty adjustment algorithm ที่แปรผันผกผวนเอ้ยแปรผกผันกับจำนวนการทวีตในแต่ละชั่วโมงหรือในแต่ละวันก็ได้ จริง ๆ แค่นั้นผมว่าโอเคนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อืม Social to earn ไหมมันไม่ได้ earn นะ การสร้าง proof of work แบบนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการสร้างเหรียญไม่ได้เป็นการขุดนะ ไม่ใช่การขุด เพียงแต่ว่าเราสร้างคือคือคือจริง ๆ ถ้าเราทำแบบนี้คุณจะเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่า proof of work มากขึ้น คือ proof of work มันคือการบังคับให้คอมพิวเตอร์ทำงานบางอย่างที่มันโกงไม่ได้ แค่นั้นเองนะฮะจริงๆ algorithm proof of work ที่ถูกคิดค้นโดย Adam Back ตั้งแต่ยุคแรกมาเลยเนี่ยมันถูกคิดค้นมาเพื่อกันสแปมในยุคสมัยนั้นมันมีอีเมลสแปมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มอีเมลโปรโตคอลที่ Adam Back คิดค้นขึ้นมาเนี่ยจะเราก็คิดค้นว่าจะทำยังไงที่แก้ปัญหาสแปมได้ ซึ่งในที่สุดโปรโตคอลตัวนั้นไม่ได้ใช้ เพราะว่าในที่สุดคนก็ใช้ IMAP เอส เอ็ม ที พี แต่ว่าไม่เป็นไร ป๊อป สาม อะไรพวกนี้นะฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาก็คิดเอาไว้อย่างเงี้ยแหละว่าคนส่งอีเมลทั่วไปไม่ต้องรับรู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้น การสร้าง hash ที่เข้าเป้าเหล่านั้นเนี่ย มันใช้เวลาเร็วกว่าที่เราจะรอเว็บเพจมันโหลดอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น background ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณจะส่งเมลถึงคนสักพันคนร้อยคนล้านคนเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ โอ้มันต้อง hash กันนานเลยดีไม่ดีเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นวันถึงจะสามารถส่งได้ ซึ่งก็จะทำให้อย่างน้อย rate ของการส่งพวกนี้มันลดลง หรือว่าอาจจะเป็นต้นทุนที่สูงเกินกว่าที่ scammer spammer ทั้งหลายอยากที่จะจ่าย ซึ่งผมว่ามันเป็นวิธีการ balance ง่ายๆ แทนที่จะมานั่งทำระบบแล้วคุณต้องโหลดเงินใส่ wallet แล้วเอาเงินนั้นมาจ่าย เงินพวกนี้คืออะไร ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ proof of work เงินพวกนี้คือ reusable proof of work นะฮะซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่คิดค้นโดย Hal Finney proof of work โดย Adam Back เนี่ยมันคิดค้นขึ้นเพื่อทำให้บังคับให้คอมทำงานโดยที่ไม่สามารถโกงกันได้ แต่ไอตัว proof ของมันเนี่ยใช้ทีเดียวจบ คือใช้เพื่อส่งเมลเหล่านั้น แล้วมันก็จบไปนะฮะ แต่ว่า reusable proof of work คือเราสามารถที่จะสร้าง proof of work เอาไว้ก่อนได้ แล้วเก็บตัว proof of work เหล่านี้ เอาไว้ใช้เมื่อเราต้องการใช้ เพราะนั้นสมมุติว่าเราเรา เปิดคอมทิ้งไว้เราก็ hash เก็บ proof of work ไปเรื่อยเราก็จะมีโทเค็นอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วถึงเวลาเราก็เอามาแปะใช้ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกัน แล้วเราก็สามารถที่จะไหนๆมันสามารถเก็บเอาไว้เรามาใช้ได้ก็แปลว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนและยกให้กันได้ ก็แปลว่าสามารถซื้อขายได้ มันก็คือคอนเซปต์ของคริปโตเคอเรนซีมันก็คือคอนเซปต์ของเหรียญต่างๆโทเค็นต่างๆ นั่นเองนะซึ่งจริงๆ มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับสิ่งที่ Bitcoin เป็น Bitcoin จะเป็นการ adapt เอาเทคโนโลยีอย่าง reusable proof of work มาใช้ในลักษณะที่ทำให้เกิดเป็นระบบการเงินที่ไม่ต้องมีตัวกลางในการทำธุรกรรม สิ่งที่ทำให้ตัดตัวกลางในทำธุรกรรมคือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา คือขั้นตอนในการสร้างตัว asset ที่นำมาใช้ต่อได้เนี่ยมันมันค่อนข้างจะจบโดยโดยโดย Hal Finney อยู่แล้วนะซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายคน ทำให้หลายคนพูดกันว่า Hal Finney หรือ Adam Back น่าจะเป็น Satoshi Nakamoto อะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็ เอ่อก็แล้วแต่จะคิดนะครับไม่รู้มาตรงนี้ได้ไงแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะนะฮะ ธุรกิจสแปมจะมั่นคงขึ้นไหมครับเพราะทำยากขึ้น <laughs> คนจะสแปมได้ต้องมี เอ ซิก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่แบบว่ามันก็จะตัดคู่แข่งไปได้เยอะพอสมควร นะฮะ มันจะทำให้มันมีต้นทุน คือปัญหาคือการทำเขาเรียกว่าอะไร การกระทำความผิดที่ไม่มีต้นทุนน่ะมันทำได้เรื่อยๆนะฮะแล้วนั่นคือปัญหาของสิ่งที่เรียกว่าสแปม คือต้นทุนมันต่ำแต่ว่าผลตอบแทนมันสูง นึกถึงไม่ต้องสแปมก็ได้นึกถึงพวก phishing scam เงี้ยนะฮะ การที่อยู่ดีมี message pop up ขึ้นมาว่า เฮ้ย คุณต้องใส่ seed ของ MetaMask ของคุณมา เพราะว่าเราทำ seed คุณหาย แล้วคุณต้องใช้ seed ในการ recover ไม่เช่นนั้นอีกไม่กี่วันเงินของคุณจะเข้าถึงไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็รู้แหละว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีใครโง่ใส่ seed เข้าไปหรอก แต่ถ้ามันมีสักคนหนึ่งอะ แล้วถ้าคนคนนั้นมีสักแบบ say ว่าหนึ่งบิตคอยน์นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเขาก็หายหมดถูกไหมแล้วไอ้สแปมเหล่านี้มันยิงออกให้คนเป็นล้านๆคน โดยที่แทบจะไม่มีต้นทุนอะไร นะฮะคนส่วนใหญ่ไม่หลงกลแต่ขอแค่คนเดียวหลงมันคุ้มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำสิ่งที่เรียกว่าไม่พึงประสงค์ในบริบทของสังคม โดยไม่มีต้นทุนเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องน่ารำคาญแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายเยอะ เพราะฉะนั้นมุมมองอย่างของ proof of work ก็คือว่าในโลกคอมพิวเตอร์เนี่ยด้วยความที่ต้นทุนในการสื่อสารอะไรบางอย่างมันไม่มีเนี่ยนะถ้าเราทำให้มันมีซะ ถ้าเราร่วมกันนะฮะกำหนดมาตรฐานบางอย่างให้สิ่งเหล่านี้มันมีต้นทุนซะแต่มันไม่จำเป็นต้องเยอะเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็น่าจะช่วยลดละเลิกสแปมลงไปได้ แต่ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องไปดูกันอ่าต้นทุนคือเวลาใช่นะฮะ